ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมอ่าไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ วันนี้มีนี่นี่นะครับ ลวกจิ้มครับผม ลวกจิ้มนะครับ มันจะมีม้าม เอ็น แล้วก็ ไออะไรเนี่ยเขาเรียกว่า สบายนางนะครับ นี่นี่นี่ นี่ครับผม จะมาทานนะครับ อาหารเย็นนะครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มด้วยนี่ครับ น้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนี่นี่ ข้าวเหนียวนะครับ ยุคโควิดแบบนี้นะครับ ซื้อกับข้าวมาทานกินที่บ้านนะครับ จะอร่อยกว่านะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมา ทานให้เพื่อนๆดูนะครับ มาทานไปด้วยกันครับผม เดี๋ยวจิ้มก่อนนะครับ กินนะครับผมคำแรกครับ รสเด็ดครับนี่ น้ำจิ้มครับ นะ อืม อันนี้ม้ามนะครับนี่ ม้ามวัวม้ามวัวครับผมจิ้มก่อน นี่ครับจิ้มกินนะครับผม อืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว อันนี้เป็นเอ็นนะครับ เอ็นมาลองดูครับ นี่นะ อืม ข้าวเหนียวตามนะครับ อืม อร่อยครับผม กับข้าวง่ายๆนะครับ ขีดละเจ็ดเอ้ยขีดละสี่สิบบาท สบายนางครับผมเนี่ย อืม อืม ข้าวเหนียวครับตามครับ อืมอืม ม้ามครับม้ามม้าม อืม เนี่ยครับ อืม อย่าลืมนะครับ โควิดกำลังระบาดนะครับ พยายามสวมใส่ผ้าปิดจมูก ล้างมือ แล้วก็ ทานกับข้าวที่บ้านนะครับซื้อมากินที่บ้านนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับนะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทานข้าวให้อร่อยนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ